บนอุทยานแห่งชาติไม้กลายเป็นหิน อันนี้ระหว่างเส้นทางเดินชมธรรมชาติ ก้อนหินบนนี้มันก็หลากสีสันดีเนาะ รูปร่างก็แปลกๆกันไป ดูเนื้อหินมันก็มีรูปทรงแตกต่างกันไป นี่ก็มีมด ตะกี้ไปจับหินก้อนหนึ่งมดออกมาเพียบเลย มันก็บริเวณเดียวกันทำไมมันก็มีสีสันหลากหลายเหลือเกิน แปลกดี สีสันสดใส สารพัดเนื้อ แปลกจริงๆ จังหวัดตากนี่เขาขึ้นชื่อเรื่องทำครกหินนะครับ เอาหินก้อนใหญ่ทำครก แต่หินก้อนเล็กๆนี่ก็สีสันลวดลายเยอะแยะไปหมด มาอยู่บริเวณเดียวกันได้ไง บางก้อนนี่ก็มันสมอง แปลกดี ก็จะมีต้นไม้มากมายที่มีบางต้นเจ้าหน้าที่เขาก็จำแนกเป็นชนิดมีป้ายบอกนะครับ อืม ไอ้ส่วนท่อนที่เขามันกลายเป็นหินเขาก็เอาไปไว้รวบรวมไว้บริเวณด้านหน้าละ อืม ผมคงไม่เจอแถวนี้มั้ง แต่ธรรมชาติของหินนี่มันก็หลากหลายดีเนาะ สีสันลวดลาย อยู่บริเวณเดียวกันได้ เบียดกันขึ้นมาจากใต้พิภพ ขึ้นมาเป็นแสนเป็นล้านปี แต่ละดอยแต่ละภูเขาก็คงจะไปคล้ายๆกันนะมั้ง มีสีสันหลากหลาย แต่ที่นี่ไม้กลายเป็นหินนะครับ